อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอ่าวันนี้ผมอยู่ที่ อ่าตำบลพิกุลทองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ
พี่คุณทอง
ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าบ้านท่านนายกทวีนะครับ ซึ่งนายกทวีก็อยู่ข้างๆผมนะครับ สวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสทางช่องเนาะ
ครับ
มาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลาน ซึ่งอ่า จังหวัดราชบุรีเนี่ยน่าจะเป็นจังเป็นเป็นเทปแรกที่ผมได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องวัวลานในจังหวัดราชบุรีนะครับ
ครับ
อ่าในเบื้องต้นก็อยากจะอ่าเรียนถามท่านนายกว่า เรื่องประวัติวัวลานของราชบุรีเป็นยังไงพอจะเล่าให้ให้ฟังได้ไหม
สมัยก่อนเนี่ย <coughs> ที่ราชบุรีมันจะเล่นวัวสะพายนะครับ
อ๋อวัวสะพาย
วัวสะพายคือวัวสามรอบ
วัวสามรอบ
ครับ
ครับ
เอ่อมันก็จะมีวัวติดวัวยืนอ่าหาคู่มาประกบกัน
ครับครับ
แล้วก็ แข่งกัน
ครับ
นะครับเอาสามรอบเป็นเกณฑ์นะครับถ้าเพชรบุรีมันจะนับรอบเป็นสิบยี่สิบสามสิบถึงร้อยรอบ
อืมก็คือก็คือจนกว่าจะชนะเพชรบุรีก่อนกว่าจะชนะแต่ราชบุรีนี่นับแค่
สองร้อยรอบ ครับ สามรอบ
สามรอบ
ครับ
ก็คือใครแล้วนับได้เสียยังไง
หนึ่ง เวทีคณะกรรมการจะต้องนั่งเหมือนอัศจรรย์
ครับ
วิ่งมาชนตรงระหว่าง หน้าหลังกรรมการก็หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบครับ
แล้วก็ สองรอบก็นับสองรอบสามรอบก็จับคือคือ กัน แล้วก็เปลี่ยนตัวกันพิธีเปลี่ยนสลับตัว
สลับคือสลับนอกในกัน
นะครับ
ครับ
ถ้าตัวหนึ่งวิ่ง มันมีผ่านมีหูมีสว่าง
ครับครับ
ถ้ารอบแรกวิ่งผ่าน ถ้ารอบสองผ่านรอบสามผ่านถ้าเปลี่ยนตัวถ้าตัวหนึ่งผ่านสองรอบสวาบรอบก็แพ้
อืมไม่สวาบนี่เป็นไงครับ
นะครับ วิ่งสวาบที่สวาบวิ่งก็ไม่ถึงผ่านไงมันจะห้อยลงมาหน่อย
อ๋อหมายถึงว่าไม่อย่างอย่างอย่างตัวนี้ตัวตัววิ่งตัวตัวตัวนำตัวนี้วิ่งวิ่งชนอย่างนี้เขาเรียกว่าวิ่งสวาบ
ครับ ครับ
อ๋อ
ถ้าวิ่งหูก็วิ่งหน้าแค่หูกัน
ก็คือหูก็หน้าแค่หูก็สวาบคือประมาณเอวประมาณเอวนะ
ครับ ถ้าสับตัวกันมันก็แพ้
ก็คือวิ่งถ้าถ้ารอบหนึ่งเนี่ยวิ่งไล่สวาบกันอยู่เงี้ยไอ้ตัวนี้ชนะเรียบร้อยเลยรอบในรอบนั้น
ครับ
อ๋อ
เอารอบเป็นเกณฑ์
รอบเป็นเกณฑ์
แล้วก็มาตอนหลังๆก็วัวสะพายมันก็เริ่ม
ครับครับ
หันมาเล่นคอแบบเพชรบุรีอ่าก็ เหนือก็มีเยอะครับจะเรียกเมืองเหนือราชบุรีกาญจนบุรี แล้วก็สุพรรณบุรีก็เมืองเหนือ
อืม
นับรอบทีนี้พอนับรอบตอนไอ้หลังเนี่ยวัววัวคอเนี่ยมันเสียเสียง่าย
อ๋อแล้วมันมันเป็นเสียง่ายยังไง
ก็คือถ้านอนหรือ ล้มปิ้นไงมันเสีย ถ้าวัวสะพายไม่มีเสีย
อ๋อ อื อื
เปรียบเทียบยังไงก็เอามามาฟื้นใหม่ได้
ม อ๋อมันมันจะเสี่ยงพวกนี้ใช่ไหม
ครับเมื่อเพชรที่เพชรบุรีเล่นผูกคอเนี่ยถึงกับตายเลยครับ
อืม อ๋อที่ว่าลากกันอย่างนั้นใช่ไหม
อ่าครับ
อ๋อ
สมัยก่อนเพชรบุรีต้องยี่สิบรอบถึงจะเข้ารอบ
ครับครับ
หลังจากยี่สิบรอบก็ว่ากันไปนะครับยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อืม
ก็แล้วแต่ใครมากรอบก็ได้รางวัลชมเชยมาก
อืมอืม
ๆอย่างเมืองเหนือเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเพชรบุรีแล้วตอนนี้เล่นคอ
อ๋อ
นะครับก็ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็ฟิตซ้อมเราวัวที่วิ่งดีอะไรดีก็
เขาเขาเปลี่ยนมานานนะครับจาก
ไม่เกินประมาณสิบห้าปีได้เปลี่ยนมาเป็น
อ๋อสิบห้าปีเป็น
เล่นคอแบบเพชรบุรี
เพชรบุรีนะอืม
ก็เลยหันที่วัวตรงเนี้ย จากเมื่อก่อนถ้าเราไม่มีวัวลานนะ นะครับขายเนื้อตัวก็ไม่เท่าไหร่นะตัวเนื้อตัวสักหมื่นหมื่นกว่าบาท ถ้าผูกคอแล้ววิ่งดีนะขายตัวเป็นแสน
อืม
ราคามันสูงขึ้นเยอะ
อืมรา ราคาจะเปลี่ยนไปเลย
ครับเปลี่ยนไปเลย
อืม คือประวัติก็ประมาณนี้อะเนาะประวัติมันเออแล้วแล้วประวัติอยากจะทราบประวัติของท่านคนนี้เรื่องเล่นวัวลาน
ครับ ผมนี่เล่นมารู้สึกว่าตั้งแต่ อายุประมาณสักสิบเจ็ด ปีสิบหกสิบเจ็ดปีตอนนี้เจ็ดสิบแล้วก็ยังเล่นโบราณอยู่ตลอด
ตอนนี้ท่านเจ็ดสิบแล้ว
ครับ
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลยนะ
ยังเล่นโบราณตลอด
ยังเล่นอยู่
ก็ที่นี่ก็ผมจะเป็นคนขออนุญาตส่วนมากนะครับที่ราชบุรี
อืม
จะต้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้โอกาสเรา ต้องเราดูแล
ครับครับ
ไม่ให้ทะเลาะหัวแวงกันได้อะไรได้ก็
ดูแลเรื่องอย่างทุกอย่างเรื่องความสงบเรื่องอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ตอนตอนที่ท่านเล่นตอนตอนนั้นน่ะท่านมีวัวลานของตัวเอง
มีครับมี
ตอนสิบเจ็ดนะมีแล้ว
มีมีครับ
อืม
ก็วัวเนี่ย ผมจะเลี้ยงวัวตลอดนะครับตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่ตลอด
อืม
ก็ซื้อไปขายไปบางทีก็ซื้อแพง ขายถูกซื้อถูกขายแพงบางทีถ้าตัวดีๆเราก็ซื้อตั้งเด็กๆรุ่นๆนะครับมาสัก สองปีสามปีก็ตัวสองหมื่นสามหมื่นก็ขายตัวเป็นแสนๆทีก็สองแสนแสนนะครับก็ขายเรื่อย
ส่วนแล้วส่วนใหญ่ที่ท่านซื้อมาเป็นจะเป็นเหล่ามาจากไหนพวกเหล่า
ครับ เรา มันก็ต้องเฟ้นหาดูนะครับ เมืองกาญราชบุรีแต่ส่วนใหญ่ถ้าถ้าวัววิ่งทนทน จะสู้ทางโพธารามไม่ได้เขาชะงุมกันนะลูกทน
อ๋อเหล่าเขาชงมุมจะดี
ครับทน เมื่อก่อนเพชรบุรีก็จะต้องซื้อแถวนี้ครับแล้วก็มาทางโพหักโคกวัด
อืม เลยครับ อืม
แต่ตอนนี้พี่บุญทองกำลังแรงวัวเราดีๆ
บอกบอกเหล่าพิกุลทองเนี่ยนะครับ
เพราะว่าซื้อแม่พันธุ์แพง
แล้วเขาเป็นเป็นของใครเรา
ๆก็ก่อนปีสองปีที่ผมไปซื้อให้น้องชายเมื่อกี้
ครับ
แม่แสนกว่าจากเพชรบุรีก็มี
อืม
ไปซื้อที่เพชรบุรีก็ ตัวหนึ่งแสนหก ตัวหนึ่งซื้อที่ท่าแรงสองแสนสอง
แม่เรานี่นะ
ครับแล้วก็ไปซื้อเมืองกาญสอง แสนแปด ก็ซื้อแพงๆ
แล้วแล้วลูกแม่เราที่ที่ที่สองแสนกว่านี้ลูกเขานี่ ดังๆนี่รู้รู้พอจำได้ไหม
โปรเซนดีครับโปรเซนดี
เลย
ก็
อืม
อย่าง ตัวหนึ่งก็เราพี่บุญทองนะ
ครับ
นั่นก็ทำรองยังไม่เคยแพ้ใครเลยอยู่นะ
อ๋อที่ว่าชื่อเขาชื่ออะไรตัวนั้น ที่ว่า เมื่อกี้ที่
เขาจะเปลี่ยนชื่อกันเรื่อยครับเพราะไปลานจริงจะเปลี่ยน
เรื่อง อ๋อเรียกแล้วแล้วล่าสุดเนี่ยใช่ไหม
กำไรดำนั่นก็ดีนะกำไรดำผูกนอกก็ยังไม่แพ้ใครนะครับลูกเกิด
อ่า อืม
ก็แม่ก็ซื้อ ลูกเรานะ
อ๋อ
นะครับแต่เมื่อกี้ที่ใครไม่เอานะก็ลูกเราซื้อจะบอกพลอย
อ๋อไปซื้อที่บอก
เพราะว่าลูกยอดนี่ก็ผูกนอกดี
อืม
แต่ตอนนี้มันเข้าไปมันก็เป็นต่อมากหลวงพ่อ
ครับครับ
เป็นต่อมาก
แล้วแล้วตอนที่ท่านเล่นอยู่ตอนนั้นวัวลานที่ท่านที่มันมีชื่อเสียงดังๆมีประมาณกี่ตัว
หลายตัวนะครับผมจะเป็นผมจะเป็นกรรมการผูกวัวนอก
สมัยหนุ่มๆสมัยหนุ่มๆอืม
ที่ที่เมืองเมืองเหนือ
ครับครับ
ผมก็ผูกวัวนอกมาหลายปีนะเพิ่งมาหยุดตอนวัวผูกสะพายเลิก จะไปเล่นเพชรไปผูกเพชรนะ ก็ต้องเมืองเหนือนี่เขาเล่นเมืองเหนือผมจะผูกอยู่คนเดียวนะครับสามสี่จังหวัด
เลอ อืม
ก็ถึงได้รู้ดีว่าวัวเนี่ยประเภทแบบไหนแบบไหนก็
เป็น วิ่งดีวิ่งไม่ดีมจะมองรู้เลย
ครับ แล้วเพชรนี่ผมก็รีเริ่มไปเล่นก่อน
นะครับ
ไปเล่นแล้วก็พาหลานๆน้องๆไปก็ไปเล่น
อืม
มันก็พักพวกเยอะไงมันก็เลยผู้ผูกก็น้อย
อืม
นะครับ ถ้าวัวนอกที่ซื้อแพงตัวหลายๆแสน
อืม อืมอย่างที่ถามเมื่อกี้วัวที่ท่านที่ดังๆเมื่อก่อนมีมี
เมื่อก่อนที่นี่นะ
มี จำพอจำได้ไหมมี
ที่นี่มันจะมี
วัวดังๆที่ทำ
นกขมิ้น
นกขมิ้น
เก่ง ที่ไอ้ดวงไอ้ตายก็เก่งนะไม่ค่อยแพ้แต่ตายทุ่งวัวนอกไม่เคยแพ้ใคร
พวกนี้วัวนอกหมดเลย
เลี้ยงแก่ตาย
เดี๋ยวเขาก็ตายเดี๋ยวนี้เขาก็ตายไปหมดแล้ว
ก็ผมก็ แล้วก็แม่ตีนเบาผมก็เลี้ยงตาย
แร่ตีนเบาอืม
เลี้ยงตายหมดนะครับวัวที่วิ่งดีๆนะ แล้วมาตอนหลังก็ชื่อไอ้ด่างยาดองนี่ก็ยังไม่เคยแพ้ใคร
แม่ตีนเบาเนี่ยเมื่อวานผมคุยกับนายกคุยนั่น
ไม่คนละตัว
คนละตัวใช่ไหม หรือว่าตัวเดียวกัน
คนละตัว
<laughs> คนละตัวนะ
คนละตัว
เออ
ของชุดกำนันปุ้ยก็มีแม่ตีนเบานกนางนวลชุดนั้นนะ
อ่าอ่า
แต่ชุดนี้คนละชุด
คนละชุดกัน
ครับแต่ชื่อเหมือนเหมือนกัน
อืม คือ
ก็
แล้วแล้ว
มีเยอะวัวที่นี่ครับ
แล้วแล้วแล้วหลังๆเนี่ยณณปัจจุบันเนี่ยมีกี่ตัวที่เป็นที่พอมีชื่อเสียง
ที่นี่มีหลายตัวนะมัน มันก็ เป็นดีเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นวัวรุ่นหมดเลยวัวหนุ่มน้อยๆ
อ๋อเล่น
เพราะวัวใหญ่นี่มันจะจะไม่เล่นแล้ว
เขาจะเล่นวัวไซส์เล็กกันใช่ไหม
ไซส์เล็กครับเนี่ยรุ่นเล็กๆเนี่ยรุ่นนี้ดีนะ
อืม
เพราะว่ารุ่นใหญ่นี่ขายกันหมด เพราะผมเร็วๆก็ขายไปตัวแสนกว่าบาท
อืม รุ่นรุ่นใหญ่เนี่ยนะ
มันใหญ่มันไม่ค่อยมีคู่ผูกอะ
อืมเขาไม่เขาไม่ค่อยนิยมกันใช่ไหม
แล้วผมอยู่นั่นอยู่เจ็ดแปดตัวผมวิ่งดีก็ไปผูกเพชรก็ยังไม่แพ้ใครเลย ให้ลูกน้องเลี้ยงอยู่
อืม อยู่ที่ไหนครับ
ตรงนี้ไม่ไกลหรอกครับ
อื แล้วทั้งหมดมีกี่ตัววัวลานของท่าน ตอนนี้เอาเข้ามา
สิบกว่าตัวได้
สิบกว่าตัว
แล้วมีพวกแม่พันธุ์อยู่ประมาณสักร้อยตัวนะ
อ๋อมีมีมีเหล่าแม่แม่เหล่าด้วยใช่ไหม
สักร้อยร้อยกว่าตัวได้
แม่เหล่านี่นะ
ครับ
ว่าไปบางที่
ที่บ้านนี้ก็เยอะนะบ้านนี้กับสองร้อยนะเนี่ยบ้านเนี้ย
เดี๋ยวครับ
บ้านหลานเนี่ยที่ไปเอามาเมื่อกี้นะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เยอะครับ ก็พวกก็แบ่งกันอยู่เรื่อยนะ
อ๋อใช่เขาใครก็เขาใครก็อยากได้อะพูดง่ายๆแม่เราเนี่ย
ขอปัน ครับ ครับ
มันไปทำคือมันไปต่อยอดได้เนาะ
ซื้อวัวตัวเมียแพงดีนะครับไปต่อยอดได้เดี๋ยวก็ออกลูก
ใช่มันต่อยอดได้หลายหลายหลายอย่างเลยอะ
ถ้าตัวผู้เนี่ยถ้าบางคนเขาก็ชอบซื้อตัวผู้เลยดีบางคนก็ซื้อตัวเมียไปต่อยอดเอา
อื
ครับ
ม
พอลูกออกมาตัวเมียนะยังไงก็ตัว สองหมื่นหมื่นกว่าบาทได้
อืม
นะครับวัวสักหกเดือนเจ็ดเดือน
ครับครับครับ ท่านพาไปชมวัวลานที่ที่ที่ท่านดูตอนเนี้ย
ได้ ในคอกนี่ก็มี
นะครับ
ในคอกนี่เดี๋ยวไปดูไปดูเลยก็ได้
ครับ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 